เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม imochy อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกรุนะครับเลนส์ของเรา อี พี ที่สองนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเรารีวิวเลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม ไปนะครับ ก็ได้กระแสตอบรับมาค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเลนส์ที่หลายๆคนนะครับใฝ่ฝันอยากจะมีนะครับ นั่นก็คือเลนส์ขาวนะครับของเจ้าตัว Canon นะครับผม เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด no is ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลนส์ยอดนิยมของทางค่าย Canon เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าได้ชื่อว่าเป็นเลนส์ขาวนั่นเองนะครับ เลนส์ขาวก็คือมันจะเป็นขาวๆนวลๆเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว เอฟ สี่ เนี่ยมันจะขาวกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่คือจะเป็นตัว เอฟ สองจุดแปด นะครับ mark แรกนั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีกันสั่นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย ตัวนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับประกันศูนย์นะครับ ถ้าประกันร้านก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮือฮาแล้วก็เป็นเลนส์ถ่าย portrait ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Mi ไอ เอส เนี่ยนะครับ กับราคาที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ว่าเออคุณชอบตัวไหนอะไรยังไงนะครับผม เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าการมีกันสั่นเนี่ย ถ้าเกิดราคามันจำเป็นที่ต้องอัพครึ่งหนึ่งเนี่ยของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ สมมติว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทใช่ไหมนะครับ เจ้าตัว Mi ไอ เอส ก็อาจจะประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทอะไรเงี้ย ซึ่งมันเพิ่มไปหมื่นกว่าบาทเพื่อที่จะมีฟังก์ชันกันสั่นมานะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเงินอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ จริงๆแล้วการที่จะทำให้ภาพมันมันถ่ายออกมาได้คมเนี่ยในระยะที่ซูมไกลเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆ อยู่ที่การจับการถือหรือว่าการใช้ขาตั้งกล้องช่วยนะครับในการถ่ายรูปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะเอาไปถ่ายในกีฬานะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกีฬาที่ต้องวิ่งเร็วๆนะครับ หรือว่ากีฬาที่จำเป็นต้องใช้การเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าการมี ไอ เอส ไว้มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสายกีฬานะครับ คุณก็ไปให้สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อมาถ่ายอีเวนท์ที่มันแบบเดิน หรือว่าอีเวนท์ที่แค่วัตถุอยู่ไกลเฉยๆเนี่ย ตัว no is ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ ในราคามือสองเนี่ยก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับ หรือถึง สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สภาพด้วยนะครับ ซึ่งสภาพที่ผมได้มาเนี่ยเป็นรหัสใหม่นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับสังเกตว่าผมจะติดฟิล์มกันรอยมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แม้แต่หน้าเลนส์เนี่ยก็ติดฟิล์มกันรอยมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าได้มาในราคาที่ดีพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็ลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับ คือเลนส์เกือบทุกตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นมือสองหมดเลยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับช่างภาพเพื่อนผมเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยลองซื้อเลนส์มือสองสิมันประหยัดราคาได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วมันก็แบบถ้าเกิดว่าเราหาได้สภาพดีๆเนี่ยมันก็โอเคนะ ราคาลดครึ่งหนึ่งแต่ว่าได้เลนส์คุณภาพดีเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ ก็มีหลายคนที่ยังแอนตี้ในเรื่องของกล้องมือสองหรือว่าเลนส์มือสองอยู่นะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจนะตรงนี้ดูนะครับ บางครั้งเนี่ยของมือสองมันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ อย่างเช่นตัวผมเนี่ยคุณดูดิเลนส์หลาย ๆ ตัวในตู้ของผมเนี่ยนะครับก็แบบนอนตู้กันชื้นไม่ค่อยได้ใช้งาน ไม่เคยทำตกหล่น ไม่มีราไม่มีฝ้ายางไม่บวมนะครับขายราคาหั่นกันครึ่งหนึ่งเลยนะ นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็น่าเล่นนะสำหรับกล้องมือสองแต่ว่าต้องมีการเช็คดูดีๆนะครับผมแต่ว่าถ้าใครสะดวกเล่นมือหนึ่งก็ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะครับแล้วแต่ทรัพย์สินของทุกท่านนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องตัวเลนส์บ้างนะครับคุณภาพของเลนส์นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอฟ สี่ แอล หรือว่าจะเป็น เอฟ สองจุดแปด เนี่ยนะครับจุดเด่นของมันเลยก็คือน้ำหนักนะครับมีความหนักอยู่พอสมควรเลย ถ้าเกิดประกบกับ หก ดี Mark สอง เนี่ยเรียกได้ว่าสะพายทั้งวันไม่ไหวเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ในงานรับงานที่แบบ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วเจ้าตัว เอฟ สองจุดแปด เนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่ง แนะนำกว่าเจ้าตัว เอฟ สี่ ด้วยนะครับ ถ้าใครงบถึง เอฟ สี่ แค่ เอฟ สี่ นะก็ไป เอฟ สี่ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเก็บเงินได้รอได้นะครับผมอยากให้คุณมาลองเล่นเจ้าตัว เอฟ สองจุดแปด ดูนะครับเพราะว่าเจ้าตัว เอฟ สองจุดแปด เนี่ย มันเป็น เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วง ต่อให้คุณซูมไม่ตายยังไง ซูมที่ระยะ สองร้อย เนี่ยมันก็ยังเป็น เอฟ สองจุดแปด นะครับแล้ว เอฟ สองจุดแปด เนี่ยมันเป็น F ค่ามาตรฐานในการทำให้ละลายหลัง นะครับผมซึ่งมันจะทำให้ภาพออกมามีมิติมากๆนะครับแล้วก็แบบดูเด่นนะครับการสื่อความหมายของภาพเนี่ยมันก็ทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอฟ สี่ เนี่ยเวลาเราถ่ายในกลางคืนนะครับหรือว่าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผมซึ่งตัว เอฟ สองจุดแปด เนี่ยเป็นตัวเรียกได้ว่ายอดนิยมเลยนะครับที่คนซื้อกันนะครับผมก็เห็นหลายคนขาย เอฟ สี่ แล้วก็มาซื้อ เอฟ สองจุดแปด ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพื่อที่จะเอามาถ่าย Portrait นะครับหรือว่ารับงานในการซูมแล้วทำให้แบบเนี่ยมันดูมีมิติออกมานะครับผมในส่วนของ skin tone นะครับ skin tone เนี่ยผมให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ tele zoom ของ Canon ที่ให้สีหวานมากๆนะครับคือ contrast มันน้อยยิ่งประกบกับ หก ดี Mark สอง เนี่ย contrast น้อยมากนะครับแล้วเวลา contrast น้อยเนี่ยเวลาเอารูปไปแต่งเนี่ยนะมันจะแต่งได้ง่ายเพราะว่ารูปมันจะไม่เข้มนะครับการจัด layout ของสีอะไรเงี้ยมันก็จะดึงสีได้ง่ายด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ เจ็ดสิบสองร้อย จริงๆแล้วมีหลายแบรนด์มีหลายค่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Tamron นะครับ Sigma นะครับหรือค่ายต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันซึ่งมันมีหลายแบรนด์มากๆนะครับอย่างที่ผมแนะนำครับก็คือถ้าเกิดเราใช้กล้อง Canon เนี่ยก็อยากให้เล่นเลนส์ของค่าย Canon นะครับซึ่งมันจะมีการออกแบบมาเพื่อตัวของกล้องแบรนด์นั้นๆโดยเฉพาะนะครับซึ่งในระบบของการโฟกัสหรือว่าระบบการเกลี่ยสีการทำนั่นทำนี่เนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าเลนส์นอกค่ายนะครับถือว่าเลนส์นอกค่ายเนี่ยมันจะอาจจะคมกว่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงมันก็สู้เลนส์ในค่ายไม่ได้นะครับซึ่ง เจ็ดสิบสองร้อย ผมเห็นหลายคนเนี่ยไปเล่น Tamron เยอะมากๆนะครับ เอฟ สองจุดแปด จี นะน่าจะเป็นตัวนั้นนะครับซึ่งเอามาสู้กับเจ้าตัวนี้เนี่ยอืม ถ้าพูดถึงในเรื่องของความคมเนี่ยผมรู้สึกว่า Tamron จะคมกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความเร็วการโฟกัส skin tone ผมให้เจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย Canon ชนะไปเลยนะครับเพราะว่าต่างคนก็รู้ดีนะครับว่า skin tone ของ Canon เนี่ยคือเป็น the best of camera in the world อยู่แล้วนะครับไม่มีแบรนด์กล้องแบรนด์ไหนที่ skin tone ขาวอมชมพูได้สวยนุ่มนวลเท่า Canon แล้วนะครับซึ่ง skin tone ของ Canon เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยถ้าเกิดเอาเราเอาไปทำต่อ หรือว่าจะจบหลังกล้องก็ได้เนี่ยนะครับ skin tone สวยมากนะครับแต่ว่าถ้าจบหลังกล้องเนี่ยก็จะต้องมีการ set white balance สักนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปทำต่อเนี่ยเราก็ถ่าย auto ไปได้นะครับแล้วก็ไปเกลี่ยสีเกลี่ยผิวอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรูปที่ถ่ายจากเจ้าตัว เอฟ สองจุดแปด Canon เจ็ดสิบสองร้อย ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ไปถ่ายคลิปไปดูรูปกันแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์การใช้งานก่อนเนาะข้อดีครับหนึ่งเลยระยะ เจ็ดสิบสองร้อย เป็นระยะที่เอาไปรับงานถ่ายพิธีได้ดีมากๆไม่ใกล้และก็ไม่ไกลเกินไปนะครับสองคือ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงไม่มี F ไหลนะครับและ เอฟ สองจุดแปด เนี่ยนะเป็น F มาตรฐานในการถ่าย Portrait ด้วยนะครับผมสามก็คือในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเลนส์ L ของ Canon นะครับ ยู เอส เอ็ม มันจะเป็น Ultrasonic Motor น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ยู เอส เอ็ม เนี่ยก็ทำให้ได้โฟกัสที่ค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะครับเหมือนเลนส์ L ปกตินะครับของตัวอื่นเลยนะครับก็คือโฟกัสปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับเอาไปถ่ายภาพนิ่งเนี่ยถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของเสียงนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตฟังดีๆนะคลิปแรกที่รีวิว เอส ที เอ็ม นะอันนั้นใช้เลนส์ L นะครับมันจะมีเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดตอนเวลาเรายกวัตถุขึ้นนะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่มันจะเป็น เอส ที เอ็ม นะครับใช้ อี โอ เอส อาร์ แล้วก็บวกกับ อาร์ เอฟ สามสิบห้า นะครับเวลาเราเอาวัตถุขึ้นมาโฟกัสเนี่ยมันจะค่อนข้างที่ smooth และไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวคุณลองฟังดีๆผมจะลองเงียบนะ เห็นไหมไม่มีเสียงและดู smooth กว่าถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลือกเลนส์ให้เหมาะกับงานของคุณนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ เอส ที เอ็ม เนี่ยเอาไปถ่ายงานมันโฟกัสแบบไม่ไม่สะใจเลยอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดคุณจะโฟกัสสะใจก็ต้องไป ยู เอส เอ็ม นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะไปใช้ในงานวิดีโอที่ต้องอัดเสียงด้วยแล้วก็ต้องการต้องการทุยต้องการความ smooth นะครับก็ใช้เลนส์ เอส ที เอ็ม นะครับ Stepping Motor นะครับ ยู เอส เอ็ม ก็คือ Ultrasonic Motor นะครับซึ่งมันจะแยกสายงานกันนะครับก็ลองไปศึกษาดูดีๆแล้วกันนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็น ยู เอส เอ็ม นะครับซึ่ง ยู เอส เอ็ม ของเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย เลนส์ L นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับฟึบปั๊บฟึบปั๊บไวมากๆนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยว่าคุณจะสามารถเก็บนะครับ moment ต่างๆของงานนั้นๆได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ข้อดีอีกตรงนึงที่ผมเห็นก็คือว่าเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับกันน้ำกระเด็นกระเซ็นกระซอนกันฝุ่นอะไรเงี้ยด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในเรื่องของราคามันเป็นราคาที่เอื้อมถึงนะครับคือ สองหมื่น สามหมื่น มันอาจจะฟังดูไม่ได้ถูกเลยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามันเป็นเลนส์ L อะเลนส์เรือธงของ Canon เลยนะครับราคานี้เนี่ยคือถูกๆแล้วนะครับผมยิ่งหามือสองเนี่ยโอ้โห ราคาโอเคเลยนะครับ คือมันอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ แต่ว่าจบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปถ่ายงานพิธีนะครับ แล้วก็ถ่าย portrait ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าถ่าย portrait เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณฟิตร่างกายดีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย แบกหนักๆนานๆไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่เหมาะนะครับผม มาในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียอย่างแรกและที่ผมเห็นก็คือในเรื่องของน้ำหนักครับ น้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือประกบกับ หก ดี Mark สอง แล้วสะพายนานๆไม่ได้เลยนะครับ คือส่วนมากผมจะต้องถือไม่ก็วางไว้ซะส่วนใหญ่นะครับ ยิ่งสำหรับคนที่ใช้กล้องสองตัวในการรับงานด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห นะครับ คือต้องฟิตนิดนึงนะครับ ถึงที่จะเอาตัวนี้อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียเลยนะครับ ก็คือด้วยขนาดที่มันเป็น เจ็ดสิบสองร้อย แล้วมันใหญ่เกินไปนะครับผม แล้วมันเวลาเรายัดใส่กระเป๋ากล้องอะไรเงี้ย ผมมีกระเป๋ากล้องที่แบบอันเล็กๆอะไรเงี้ย มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องซื้อกระเป๋ากล้องว่าต้องใช้กระเป๋าที่ใบใหญ่กว่านั้นนะครับ ในการเก็บเลนส์อะไรเงี้ยนะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นแบบ digital zoom นะครับ เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ น่าจะ optic zoom หรือเปล่า ก็คือซูมแล้วเลนส์ไม่ยื่นครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เนี่ยครับ เนี่ยก็คือซูมแล้วเลนส์ไม่ยื่นนะครับ เขาเรียกว่า optical zoom หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็น เจ็ดสิบสองร้อย Tamron เนี่ยนะครับ มันจะเป็นซูมแบบ เอ่อ น่าจะเป็น manual ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือซูมแบบมันยื่นออกมาตามปกติของเลนส์ซูมเลยนะครับ ข้อดีของการที่ซูมไม่ยื่นก็คือหนึ่งนะครับ มันจะสามารถช่วยในเรื่องของระยะได้ อย่างเช่นคุณไปติดใครมากๆ ถ้าเกิดคุณซูมออกใช่ไหมนะครับ มันก็อาจจะไปโดนหลังคนอื่น หรือว่าไปโดนนั่นโดนนี่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของฝุ่นครับ ฝุ่นมันจะเข้าไปในช่องระหว่างที่คุณซูมนะครับ ซึ่งมันก็มีส่วนอาจจะทำให้เลนส์พังหรือว่าเลนส์สกปรกได้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยหายห่วงเรื่องเรื่องนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น optical zoom นะครับ สุดท้ายนี้มาสรุปกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับตากล้องประเภทไหนนะครับ ก็คือว่าประเภทสายรับฟรีแลนซ์ทั่วไปนั่นแหละนะครับ ถ่ายงานพิธี ถ่าย portrait นะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปกีฬานะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปใช้ตัวมีกันสั่นดีกว่านะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนถ่ายกีฬาแบบเอาขาตั้งกล้องไปตั้งนะ ถ้าเกิดว่าต้องถือถ่ายเงี้ยก็กันสั่นจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นพระเอกในงานนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแค่รับงานฟรีแลนซ์รับงานถ่ายพิธีทั่วไป แล้วต้องการเลนส์ระยะที่อยู่ที่ เจ็ดสิบสองร้อย ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป สามารถยืนห่างๆแล้วซูมได้เก็บ moment ได้ แล้วก็ เอฟ สองจุดแปด ช่วยทำให้ภาพมันมีมิติมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นด้วยเป็น Optical Zoom ด้วยเนี่ยนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัว เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ แนะนำว่าให้เล่นเลนส์ค่ายนะครับ เวลาเราใช้กล้อง Canon แล้วเล่นเลนส์ Canon เนี่ยนะครับ ในเรื่องของระบบโฟกัสโฟกัสอะไรเงี้ย skin tone มันจะได้ไปด้วยกันได้นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ Skin tone หวานใช้ได้เลยนะครับ หากใครสนใจนะก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์กล้องทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy Mall หรือ Camera World อะไรเงี้ยนะครับ ประกันศูนย์ประกันร้านก็ลองไปหาดูนะครับ ประกันร้านก็จะถูกกว่าประกันศูนย์นะครับ ซึ่งได้เลนส์คุณภาพเท่าๆกันนะ ส่วนตัวผมแล้วผมก็ซื้อแต่ประกันร้านนะครับ ไม่ค่อยซื้อประกันศูนย์เพราะว่าค่อนข้างที่จะแพงกว่ากันเยอะเลยนะครับผมเอาไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปชมรูปภาพที่ได้จากเจ้าตัวเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้ในท้ายคลิปแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้หากมีอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวอุปกรณ์กล้องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะครับสำหรับเปิดกรุเลนส์ของนาย imochy นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ